ออสเตรเลียยกเครื่องกองทัพครั้งใหญ่ ทุ่มเงิน 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซื้อฝูงโดรนโจมตีใต้น้ำพิสัยไกลขนาดใหญ่พิเศษหลายสิบลำ เพื่อถ่วงดุลการขยายกำลังทางทหารของจีนในมหาสมุทรแปซิฟิก ข้อมูลจำเพาะของโดรน Ghost Shark ยังเป็นความลับอยู่ ทราบเพียงข้อมูลคร่าวๆ ว่ามีความสามารถในการล่องหน และปฏิบัติภารกิจได้นานโดยไม่ต้องลอยขึ้นผิวน้ำ นำมาใช้ได้ทั้งภารกิจข่าวกรอง เฝ้าระวัง ลาดตระเวน ไปจนถึงการโจมตี โดยควบคุมบังคับได้จากทั้งบนเรือรบและจากชายฝั่ง Ghost Shark ถูกออกแบบและผลิตในออสเตรเลีย โดรนลำแรกจะเข้าประจำการในกองทัพเรือในเดือนมกราคมปีหน้า บริษัทผลิตอาวุธแอนดูริวออสเตรเลีย และกองทัพออสเตรเลียใช้เวลา 3 ปี ในการพัฒนาโดรนนี้ร่วมกัน และมีโอกาสส่งออกให้ประเทศพันธมิตรในอนาคต